มึงก็รู้ อาญาแผ่นดิน โทษหนักถึงเพียงไหน
พุทธเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น ห้ามเอ่ยคำนี้ข้าได้ยินไม่งั้นเจ้าจะหัวขาดมีคน
พุทธเจ้าค่ะ
ถวายบังคมไหมคะพระองค์ท่าน
แม่นางเอื้องไพร
พระองค์ท่านเพคะ
เจ้ามีอะไรหรือ
ที่วันนี้หม่อมฉันมา หม่อมฉันมีความจริงจะมาบอกกับพระองค์ท่านเพคะ
ความจริงอะไรที่เราไม่รู้
คือว่าหม่อมฉันเอง ไม่ได้ชื่อเอื้องไพร แต่หม่อมฉัน มีชื่อบัวลอยเพคะ
เจ้าชื่อบัวลอย เจ้าไม่ใช่เอื้องไพรเหรอ
ไม่ใช่เพคะพระองค์ ส่วนแม่ทัพนพดลคนนั้น ก็คือผัวเก้าหม่อมฉันเพคะ
โธ่ผัวเธอเองเหรอ ตายแล้วเนี่ยนี่เธอมีผัวแล้วเหรอ
หม่อมฉันมีแล้วเพคะพระองค์ พระองค์เพคะ ที่หม่อมฉันมา หม่อมฉันอยากจะมาขอร้องพระองค์ท่าน ไว้ชีวิตแม่ทัพนพดลเถิดนะเพคะ
ขอร้องให้ไว้ชีวิตอีนพดลอย่างนั้นเหรอ
ตบสิพระเจ้าค่ะตบเลยพระเจ้าค่ะ ทำไมไม่ตบล่ะพระเจ้าค่ะ
ฉันอยากรังแกผู้หญิง
โอ้ลืมไปก็กระหม่อมเป็นผู้ชาย
นพดลเป็นผัวเธอ
เพคะพระองค์
เธอต้องการจะไว้ชีวิตให้ฉันไว้ชีวิตนพดลงั้นเหรอ
เพคะ ได้หรือเปล่าเพคะพระองค์ท่าน
ก็ได้ ในเมื่อความจริง ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันมันผิดเอง ฉันเข้าใจผิดมาตลอด ว่าเธอคือเอื้องไพร ถ้าเรื่องราวมันเป็นเช่นนี้ แต่เราเป็นกษัตริย์ตัดแล้วคืนคำไม่ได้ มิอาจที่จะคืนคำได้ แต่มีหนทางเดียวเท่านั้น ที่จะช่วยนพดลผัวของเธอได้ นั่นก็คือธงยับยั้งการประหาร
มีอะไรพุทธเจ้าค่ะ
จงนำธงสีขาวเพื่อไปยับยั้งการประหารณบัดนี้
เพคะพระองค์ท่าน
เร็วๆเอาถุงไป
ฮะ
อ้าว
บัวลอยนั่นมันธงสีแดง
บัวลอย บัวลอย
รีบนำธงธงสีขาวตามไป
พุทธเจ้าค่ะ พุทธเจ้าค่ะบัวลอย บัวลอย
นี่
และนรก บนโลก เราหลัง ใครเจอก็ จังเศร้า ใจ ถูกเจ้าเขาตัด ชี้ขาดให้ตาย ต้องนั่ง ร้องไห้ หันหุ่น
เห็น นักโทษ ต้องลงทัน ให้ เชียพัน เป็นผี เพราะทำอับปรับ คิดอาปรี วันนี้ ชีวี วาวุ่น
ก่อนชีพจะวายถวายชีวิต ขอฝากขอคิด ครวญใคร ควรสร้าง ความดีกันให้ได้ เพื่อจังเอาไว้ เป็นทุน อย่าสร้างเรื่องชั่วชี้เช่น ท่าน คงจะเห็น ตัวอย่าง ฟังคำบ่งชี้ของผมนี่บ้าง ท่านอย่า ได้สร้างเสื่อมสูญ ถ้าหาก ทำชั่วต้องรับผิดชอบผลกรรม จะตอบตามไว้ เหมือนผมต้อง ตกถึงคราวตาย ชีพก็ไม่ไหว ว่าวุ่น ต้อง ถูกดินกลบไม่พบทางสุข เห็น แต่ทางทุกข์ เป็นทุน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คือธงหยุดการประหาร
ช้าก่อนธงขาวอยู่นี่
พี่ฉันหยิบธงผิดมา
ใช่
ขอบใจมาก พงษ์
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะข้าเอง เห็นแก่บัวลอยเมียเจ้า
ที่พระองค์ท่านทราบแล้วหรือพะยะค่ะ ว่าแม่ห้ามนางห่วงเอื้องไพร หาใช่ไหมเธอคือบัวลอยเมียกระหม่อมฉัน
ข้ารู้ความจริงหมดทุกอย่าง เพราะว่าบัวลอยสารภาพบอกข้าหมดแล้ว และสิ่งสำคัญ ที่ข้าอยากรู้ไปกว่านั้น จะบอกข้าได้หรือเปล่า ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นมา ด้วยเพราะเหตุใด เจ้าคิดกบฏทรยศต่อข้าขายชาติขายแผ่นดินจริงหรือไม่
โปรดฟังกระหม่อมฉันชี้แจงสักนิดเถิดพะยะค่ะพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันหาโอกาสจะอธิบายเรื่องนี้ ให้พระองค์ท่านได้แจ้งแก่ใจมานานมากแล้ว แต่กระหม่อมฉันไม่มีโอกาสได้แจ้ง เมื่อพระองค์ท่านให้โอกาสกระหม่อมฉัน พระองค์ท่าน จะคิดว่ากระหม่อมฉันแก้ตัวกระหม่อมฉันก็จะไม่ว่า แต่กระหม่อมฉันขอยืนยันและสัญญา ว่าทุกคำที่ออกจากปากกระหม่อมฉันไปกระหม่อมฉันพูดความจริง และทำทุกอย่างไปด้วยสัตย์จริงทั้งนั้น พระองค์ท่านคิดว่ากระหม่อมฉันทรยศคิดกบฏต่อพระองค์ท่าน ยามที่พระองค์ท่านมีคำสั่งให้กระหม่อมฉันแม่ทัพนพดลผู้นี้ เดินทางไปที่เมืองแสนหวีนคร เพื่อเปิดหีบพยนต์ ตามคำท้าขององค์กษัตริย์ประกายฟ้า พระองค์ท่านพะยะค่ะ กระหม่อมฉัน ผิดก็จริง แต่กระหม่อมฉันผิด ผิดที่นอกใจเมีย ผิดที่กระหม่อมฉันผิดคำมั่นสัญญากับบัวลอย แต่กระหม่อมฉันไม่เคยคิดทุรยศต่อพระองค์ท่านแม้แต่นิดเดียว พระองค์ท่านฟังกระหม่อมฉันนะพะยะค่ะ กระหม่อมฉัน ถ้าหากว่าจะคิดทุรยศต่อพระองค์ท่าน ด้วยกิตติศัพท์ของพระองค์ท่านองค์จักรามหาราช องค์จอมกษัตริย์อสูรสงคราม ที่มีทหารคู่พระทัยคือแม่ทัพนพดลพร้อมด้วยขุนพลบัวขาว ถ้ากระหม่อมฉันจะกบฏพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันมีโอกาสฆ่าขุนพลบัวขาว ขุนพลคู่พระทัยของพระองค์ท่านหนึ่งคน แต่กระหม่อมฉันกลับไม่ฆ่า กระหม่อมฉันปล่อยขุนพลบัวขาวกลับมา เพียงเพราะอยากให้พระองค์ท่านนั้น ได้คิดว่ากระหม่อมฉันยังจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน แต่กระหม่อมฉันหลงมัวเมาในอิรสตรีไปชั่วครู่ แต่กระหม่อมฉันไม่เคยคิดลืมพระองค์ท่านเลยนะพะยะค่ะ
และสำหรับเจ้าละบัวขาว เหตุใดจึงให้นพดล ปลอมตัวเป็นเชิงชายมาหลอกเรา จะมีเหตุผลใดที่ทำเช่นนี้
ครั้งก่อนนั้น นพดลเคยช่วยก้าวหม่อมฉันเอาไว้ ที่ปล่อยกลับบ้านกลับเมืองมา การที่พระองค์ท่านเนี่ยให้ก้าวหม่อมฉันไปตัดหัวนพดลมา ก้าวหม่อมฉัน ก็เลยต้องออกอุบาย เพื่อไม่ให้พระองค์ท่านได้รับรู้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
นี่เองหรือ ที่เจ้าจำเป็นต้องทำเช่นนี้
พระยาค่ะพระองค์ท่าน
ข้ารู้แล้ว ว่าแท้จริงแล้ว เจ้ายังมีใจปฏิภาคต่อข้า จงรักภักดีเสมอ ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อชาติแผ่นดินของข้า เพราะฉะนั้นข้าจะให้อภัยเจ้าในครั้งนี้ และสำหรับเรื่องของบัวลอยเมียของเจ้า ข้าเองก็ผิด ข้าขอโทษด้วยเช่นกัน ที่ข้าเนี่ยมีใจให้กับเมียของเจ้า นับแต่นี้เป็นต้นไปขอให้เจ้าทั้งสองคนได้กลับไปอยู่ด้วยกันครองรักกันอย่างมีความสุข
ขอบพระทัยมากพระยาค่ะพระองค์ท่าน
ต่างก็ รู้ถูก รู้ผิด เราเอง ก็คิดอภัย ไม่ขอตัดหัว ยกโทษให้ เรามี น้ำใจ ไม่ขุน
เราขอสรุป ในท้องเรื่อง ท่านชมประเทืองเข้าท่า ฝากชื่อสังเวยไว้ด้วยว่ามีงานก็ช่วยหาเป็นทุน
กราบขอบคุณ อีกทุกครั้ง ที่มา ให้กำลัง แรงใจ ไม่นายไม่หนี ไม่ไป ไหน ทุกท่าน น้ำใจเกื้อหนุน
ท่านให้เราเกิด ได้เปิดโอกาส แสดงความสามารถได้มา รถมีเดีย ท่านมีเมตตา ท่านกะ รุณางเกื้อหนุน
อย่ามองเราต่ำลิเกอีสานใต้ ใช้ได้ไม่ได้ช่วยดู โปรดช่วยเอ็นดูเกื้อหนุน
ที่ได้นำทัพ กันทุกที มาหน้าเวทีนอบน้อม หากันอีกด้วย ตรวจตอบสนอง มากันพี่น้องเกื้อหนุน
พอหมดเวลา ไม่ลาไกล ท่านชมกันได้ช่วยดู ท่านโปรดจงช่วย อุ้มชู เลิศรวยสวยหรูช่วยลุ้น ขอเพียงไม่ชัง หรือยังไม่ชอบ สิบนิ้ว ก็ขอขอบ พระคุณ